ตรงนี้เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับในทิศใต้เนี่ยจะมีสองตำแหน่งคือตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามใต้หนึ่งกับใต้สาม
ครับ อือหือ
นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในสี่ นะฮะ
ที่วางเจดีย์อยู่ในบ้านหลังนี้
ครับ ในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยตำแหน่งที่วางเจดีย์ที่เป็นค่ายกลเนี่ยมีอยู่สี่ตำแหน่ง
อือฮึ
ก็คือตะวันออกที่หนึ่งตะวันออกเฉียงใต้ที่สอง
ครับ ครับ
แล้วก็ทิศใต้ที่หนึ่งที่สาม
อืม ไม่ได้วางตามสี่มุมนะฮะไม่ใช่อือฮึ
ไม่ไม่ อันนี้จะวางเฉพาะทิศ
อือฮึ
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตั้งของดาวเขาหรือพลังที่จะส่ง มาให้กับดาว
อืม
นะให้กับเจดีย์นี้ทำให้เกิดพลังความสุขพลังแห่งความ
ครับ
เจริญรุ่งเรืองที่นี่
ก็คือถ้าวางแล้วควรจะวางให้ครบสี่ตำแหน่ง เขาจะได้เชื่อมโยงกันได้พลัง
ครับเราเราจะวางเพียงหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นพลังค่ายกล
อืม
มันจะเป็นพลังของดาว
อืม
เดี่ยวๆโดดๆซึ่งดาวดวงนี้โดยปกติแล้วเนี่ยจากที่เราร่ำเรียนมาเนี่ย
อือฮึ ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดดวง
ดาวเหวินช่างเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ดาวเหวินช่างนะฮะ อือฮึ
อ่ามีอยู่ยี่สิบแปดดวง
อือฮึ
แต่ว่าที่เรานำมานำมาใช้และนำพลังมาจริงๆเนี่ย นะสูงสุดก็คือสี่ดวง
ก็พอแล้วนะฮะอือฮึ
พอฮะ
อย่างที่บอกกันไปหลายครั้งนะครับว่าเรื่องราวของฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของพลังงานนะฮะ พลังงานก็อยู่รอบตัวเราเป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็น ถ้าเปรียบกันให้ง่ายๆก็คือเหมือนเราจะรับชมรายการโทรทัศน์ คุณจะชมรายการผ่านทางช่องเท่าแก่เนี่ย คุณต้องมี receiver
ครับ
นะฮะ เพื่อที่คอยรับสัญญาณที่อยู่บนอากาศมาลง receiver แล้วก็แปลงเป็นเป็นสัญญาณภาพให้เราได้ชมกัน ฉันใดก็ฉันนั้นเรื่องของพลังงานฮวงจุ้ยก็เช่นกัน การจัดวางการจัด เคล็ดมงคลในตามจุดต่างๆ ก็เหมือนตัวรับสัญญาณ
ครับ
ให้พลังมารวมอยู่ตรงนั้น แล้วก็กรองสิ่งไม่ดีออก ปล่อยพลังดีออกมา ถ้าวางให้ถูกจุดถูกตำแหน่ง
ฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็ทำความเข้าใจกันตรงนี้ เดี๋ยวจะว่าคุยกันไปแต่เรื่องอะไร บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องงมงายหรือมันพิสูจน์ไม่ได้อะไรทำนองนี้
จริงๆมันพิสูจน์ได้แต่ต้องมีโอกาสให้ได้พิสูจน์
อย่างเช่นที่จะไปสิงคโปร์ นะฮะ ผู้ที่สนใจอยากพิสูจน์ไปได้นะฮะ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันนะครับ